อันนี้35ใช่ไหมครับ
ค่ะสองอันนี้ค่ะ
อันนี้3,100
ค่ะสามอันร้อยอันนี้40
อันนี้40มันจะยาวกว่าหนากว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นกวาดที่สูงสูง
ค่ะอันที่อันย่ามยาวสุด60 บาท
60 บาทมันมีที่เกาะด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมีตะขอน้ำอันนี้50ค่ะอันนี้รุ่นกลางไม่สั้นไม่ยาว
อันนี้เขาทาแลกเกอร์นะครับ
น่าจะใช่ค่ะ
อันนี้กว่าหนาดีครับ
มันจะมีลูกค้าสองแบบด้วยค่ะบางคนเขาไม่ชอบทาเขากวาดไปมือเขาจะแดง เขาก็จะเลือกเอาแบบนี้ตามที่ไม่ทาสี
อ๋ออันหนึ่งอันครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับ รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักนะเหมือนไม้กวาดวัดเส้าหลินเลยอะ เนี่ย แต่มันก็กวาดดีนะ การที่มันมีน้ำหนักนะ หนักทั้งด้ามหนักทั้งตัวพุ่มหญ้าเนี่ยเวลากวาดแล้วมันมีแรงสวิงอะครับ มันเหมือนแบบ เล่นวอลเลย์บอลแล้ว <laughs> มันก็ดีเหมือนกันนะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม